เคยเป็นไหมคะ เวลาที่คุณวิ่งไล่ล่าอะไร สิ่งนั้นก็ยิ่งวิ่งหนีคุณไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก ความสุข หรือสุขภาพ หนิงก็เป็นอีกคนคนหนึ่งที่เคยมีประสบการณ์เช่นนี้ ความเชื่อตั้งแต่วัยเด็ก เพราะเราเติบโตมาในครอบครัวที่ขาดแคลน เราจึงเชื่อว่าเงินคือทุกสิ่งทุกอย่าง เงินจะเนรมิตทุกความสุข ทุกความมั่งคั่งให้กับตัวเองได้ เมื่อมีความเชื่อเช่นนี้ ตั้งแต่วัยเด็ก มาจนถึงวัยผู้ใหญ่ หนิงเองก็โฟกัสเวลาทั้งหมดที่มีในชีวิต ไปกับการสร้างเม็ดเงิน สร้างความร่ำรวย แต่คุณรู้ไหมคะว่า เมื่อเราไปถึงจุดจุดหนึ่ง จุดยืนที่เราคาดหวังเอาไว้ พอเราได้ทุกอย่างในสิ่งที่เราต้องการมีเป็นธรรม สรุปว่ามันเติมเต็มให้กับหัวใจเราแค่ในระยะเวลาใดเวลาหนึ่งเท่านั้น พอหลังจากไม่นานจากนั้น ความรู้สึกว่างเปล่า ก็กลับเข้ามาทดแทน จากที่ทำธุรกิจ ขนาดเล็ก ขับรถหนึ่งคัน และมีบ้านหนึ่งหลัง หนิงก็เป็นเหมือนคนทั่วๆไป หนิงเข้าใจและคิดว่าการเติบโตด้วยการสร้างความมั่งคั่งภายนอก มันจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้น โดยเน้นโฟกัสไปที่ปริมาณสิ่งที่อยู่ภายนอก จากบ้านหลังหนึ่งหลังเล็กมาเป็นบ้านขนาดใหญ่คฤหาสน์ จากรถหนึ่งคันยี่ห้อใช้ปกติธรรมดาทั่วไปมาเป็นรถเบนซ์หนึ่งคันแล้วมากกว่าสามคัน จากธุรกิจที่ทำก็ขยายให้มันใหญ่ขึ้น พอร์ตการลงทุนเติบโตไปมากเรื่อยๆ ความมั่งคั่งภายนอกเติบโตไปเรื่อยๆ แย้งกันกับความรู้สึกข้างใน ยิ่งโลกภายนอกเติบโต พัฒนาไปเรื่อยๆ ภายในก็ยิ่งด้อยการพัฒนา เพราะเราไม่ได้มาโฟกัสเรื่องโลกภายในของเราเลย พอชีวิตเติบโตมาตามที่คาดหวังเอาไว้ หนิงก็คิดว่า เอ๊ะ เราคงจะมีความสุขสักที รถก็ได้ขับรถเบนซ์ มีตั้งหลายคัน ธุรกิจพอร์ตการลงทุนก็เติบโตมา มากกว่า แต่เก่าเมื่อสามปีที่แล้วนั้นเยอะมาก ครอบครัวเราก็มี ลูกก็มี ทุกอย่างมีครบ เสร็จ เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่แหละคือคำตอบในชีวิตเรา หนิงก็คิดเหมือนคุณ แต่เวลาผ่านไปในระยะหนึ่งอีกรอบ ความสุขเหล่านั้นมันก็ห่างหายไป จนวันหนึ่งคุณพ่อเสียชีวิต พอหลังจากคนที่รักเสียชีวิตไป ในหัวของหนิงก็ตั้งคำถามอีกมากมายว่า สิ่งที่เราทำณปัจจุบันนี้ เราพยายามไล่ล่าความมั่งคั่ง ไล่ล่าความสุข เพื่อที่จะ เข้ามาเติมเต็มความรู้สึกเรา ให้เรารู้สึกอิ่ม ทำไมความรู้สึกนั้นมันไม่ได้อยู่กับเราเลย แล้วสิ่งที่เราพยายามที่จะสร้างขึ้นมาเนี่ย เราทำไปเพื่ออะไร เพื่อใคร ฉันเป็นใคร ฉันต้องการอะไรในชีวิต นี่คือจุดเปลี่ยนของชีวิต ที่ ได้เปลี่ยนชีวิตของหนิง หรือเปลี่ยนแนวความคิดการใช้ชีวิตของหนิงไปตลอดกาล มันเลยเกิดแรงบันดาลใจให้หนิงเขียนหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง นั่นก็คือ The Power of Alone หนังสือ The Power of Alone หนังสือเล่มนี้ได้รวบรวมความลับของจักรวาลทั้งหมด เกี่ยวกับจะทำยังไงให้คนคนหนึ่ง มีชีวิตที่มีความสุข รู้สึกเป็นที่รัก เคารพตัวเอง ได้ทำงาน และ อยู่ในสังคมที่ตนเองรัก จริงๆ ใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับความต้องการภายใน ไม่ใช่สิ่งที่โลกบอกให้เราทำ หนิงจึงใช้เวลาในการค้นหาตัวเองตลอดระยะเวลาสามปี ไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำงาน ไม่ ไม่คุยกับใคร ไม่หาใครมาอยู่ใกล้เคียง คือเน้นไปที่การใช้ชีวิตใช้เวลาทั้งหมดอยู่กับตัวเอง แล้วคุณเชื่อไหมว่าจากตลอดชีวิตที่ผ่านมา ไม่เคยได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเลย แล้วมันเป็นอะไรที่ท้าทายมากเลยนะคะ พอเราเผชิญกับความรู้สึก เผชิญกับตัวตนจริงๆของเรา แล้วมายอมรับรับรู้ว่าสรุปว่าฉันเป็นคนแบบนี้ ข้อดีข้อเสียฉันเป็นแบบนี้ นี่แหละค่ะ หนังสือ The Power of Alone จะบอกถึงวิธีการที่จะทำยังไงได้บ้าง ที่จะทำให้เราเผชิญอยู่กับตัวเองได้ เคารพตัวเอง รักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง ค้นพบงานแห่งชีวิตภารกิจที่คุณเกิดมาเพื่อทำให้โลกนี้นั้นดีขึ้นเพราะมีคุณ หนังสือเล่มนี้คือความลับของจักรวาลทั้งหมด จะบอกถึงความมั่งคั่งทุกๆด้านของชีวิต ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่งทางด้านความรัก ความสุข หรือการงาน สิ่งที่คุณมองเห็นทางโลกภายนอก ทุกอย่างเริ่มจากที่ตัวเราเองทั้งหมด คุณคิดดูนะคะว่าถ้าคุณไม่รักตัวเอง ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง ไม่เคารพตัวเอง การปฏิบัติกับตัวเองและคนอื่น ก็จะไม่ดี เวลาที่คุณรักตัวเอง เห็นคุณค่า เคารพ และให้เกียรติ คุณก็จะให้เกียรติคนอื่น พฤติกรรมที่คุณปฏิบัติกับตัวเอง คุณจะปฏิบัติกับคนอื่นเช่นกัน หนังสือเล่มนี้จะเป็นไกด์ไลน์ เป็นข้อแนะนำ และได้ถูกคัดและกรองเกามาเป็นประสบการณ์ของหนิงมากกว่า สิบ ปี อะไรที่หนิงใช้ฝึกตัวเอง ให้หนิงเป็นคนมีวินัย อะไรที่หนิงใช้ฝึกตัวเอง ให้หนิงรู้สึกรักและเคารพตัวเอง อะไรที่เทคนิคอะไรบ้างที่หนิงฝึกตัวเอง ทำให้หนิงรู้สึกมีความสุขอยู่กับตัวเองได้โดยที่แม้กระทั่งโลกภายนอกกระเพื่อมมีความเปลี่ยนแปลง คุณก็ยังมีจุดยืนมีความสุขได้โดยไม่พึ่งใคร หรือพึ่งปัจจัยโลกภายนอก The Power of Alone เล่มนี้จะเป็นคำตอบสำหรับคนที่กำลังมองหาแสงสว่างในตัวเอง ต้องการค้นหาว่าคุณเป็นใคร ต้องการรู้เทคนิคในการทำให้คุณอยู่กับตัวเองได้ รักตัวเองเป็นเคารพตัวเอง และการที่คุณค้นพบว่าคุณเป็นใคร นั่นแหละค่ะ ทุกอย่างความมั่งคั่งทุกๆด้านของชีวิตของคุณจะเติบโต และหนังสือเล่มนี้เป็นคำตอบสำหรับคุณค่ะ The Power of Alone มีขายทั่วประเทศแล้ว แต่ถ้าคุณต้องการสั่งหนังสือเล่มนี้จากหนิงโดยตรง ก็ติดต่อมารายละเอียดตรงด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ